สวัสดีครับทุกๆท่าน EP นี้ ผมจะพาท่านไปเที่ยวเมืองเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราไป ดูต้นไม้กันนะครับ นี่คือตลาดคำเที่ยง ในจังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นตลาดที่ขาย ไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับ ต่างๆมากมายครับ เหมาะสำหรับทุกท่านที่สนใจในการปลูก ต้นไม้ ไว้ในบ้านไว้ในสวน ซึ่งมีอยู่มากมายหลายพันหลายชนิด นะครับ เรามาลองติดตามดูนะครับ ผมจะขอนำทุกท่านเดินชม ร้านค้า ที่ขาย ทั้งไม้ดอก นะครับไม้ประดับ ซึ่งสวยงามมากครับ มีทั้งเฟิร์น นะครับ มีอยู่มากมายเหลือเกิน จะสังเกตนะครับว่า มีผู้คนมากมายเหลือเกินที่ ใส่ใจและก็สนใจในการที่จะนำต้นไม้ไปปลูกต้นไม้ มีหลากหลายชนิดเหลือเกินครับ ท่านสนใจชนิดไหนที่จะไปปลูกที่บ้านกันบ้างครับ ที่ตลาดแห่งนี้นะครับมีไม้ตั้งแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ ไม้ขุดล้อม สำหรับให้ทุกๆท่านที่สนใจ จะปลูกต้นไม้เลือกซื้อเลือกชมได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีป้ายหรือรูปต่างๆเอาไว้ประดับสวนเพื่อความสวยงามอีกมากมายนะครับ ไม้ดอกที่เห็นอยู่นี่ครับ ก็ช่างงดงามเหลือเกินครับ ถ้าเรานำไม้ดอกที่สวยงาม อย่างนี้ไปไว้ที่บ้าน ก็คงจะดีไม่น้อยนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ เข้าไปในตลาด ที่ขายต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ซื้อกันไปปลูกที่บ้าน ทุกๆท่านเลยนะครับ มาร่วมสร้างสีเขียวให้กับโลกใบนี้ เพื่อ ความ อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ความสบายตาของเรานะครับ สำหรับตัวผม ในวันนี้ ก็ได้คัดสรร ต้นไม้ไปเป็นจำนวนไม่น้อยเช่นกันครับ เมื่อเราสร้างธรรมชาติ ก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่า ธรรมชาติจะให้อะไรกับเราบ้าง ดีไหมครับ ความสวยงาม ที่เราสามารถสร้างขึ้นด้วยมือของเราเอง ช่างน่างดงามมากจริงนะครับ ในเวลาที่เราเดินท่องเที่ยว แล้วก็ชมไม้ดอกไม้ประดับ มันทำให้ชีวิตเรามีความสุข สงบ ร่มเย็น ช่างเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดนะครับ แล้วเราจะรอคอยและเสียเวลา ไปทำไมล่ะครับ เราก็มาปลูกต้นไม้สร้างสีเขียวสร้างความร่มเย็นให้กับโลกใบนี้ดีกว่าครับ ความงดงาม ที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของเรานี้ เป็นความงดงามที่ช่างน่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ เพื่อนๆทุกๆท่าน และ ผู้ที่ติดตามทุกๆท่านครับ ท่านพร้อมที่จะสร้าง ความสดใสให้กับโลกใบนี้ให้กับชีวิตของท่านหรือยังครับ ติดตามผมมานะครับ ว่าเมื่อเราให้สิ่งดีๆกับ ธรรมชาติและธรรมชาติจะมอบอะไรให้กับเราครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้ครับ ก็คือเห็ดโคนครับ ในเมื่อเรา ไม่ใช้สารเคมี ธรรมชาติก็ใช้สิ่งที่ดีๆสำหรับเรานะครับ นี่เป็นเห็ดโคนที่ เกิดขึ้นในสวนยางของผมนะครับ เมื่อเราใช้ สิ่งที่ดีๆให้กับธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะมอบสิ่งที่ดีๆให้กับเรา โดยที่เราไม่ต้อง ทำอะไรเลยนะครับ ธรรมชาตินี้ช่างมหัศจรรย์ครับตอบแทน ในสิ่งที่ดีให้กับเราตลอดเวลา แล้วทำไม เราจะต้อง ทำร้ายธรรมชาติด้วยนะครับ ด้วยการใช้สารเคมี หรือสิ่งอะไรต่างๆ ที่ไม่เหมาะสมสำหรับธรรมชาติ และนี่คือ เม็ดประดู่ป่าครับ ผมได้เก็บเพื่อจะไปเพาะ ให้เป็นต้นกล้า แล้วก็จะนำมาปลูก ในที่ดินต่อไป มาร่วมกันรักธรรมชาตินะครับ ขอให้เรารักธรรมชาติและธรรมชาติก็จะรักเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ